พี่เทพมาแล้วมาแล้วพี่เทพอัปเดตอีกแล้วโม่สองตัวนี่มันสุดยอดจริง ฮ่าฮ่าสามารถทะลวงขอบเขตและผ่านด่านเคราะห์ได้พร้อมกันอีกชะตากรรมของสองคนนี้ถูกกำหนดโดยสวรรค์จริง ฮ่าฮ่าเจียงฉวนสุยมองดูม้าทั้งสองที่เริ่มด่านเคราะห์พร้อมกันแล้วถอนหายใจออกมานี่เป็นอย่างที่เจียงฉวนสุยพูดจริง ฮ่าฮ่าทั้งสองคนเหมือนคู่รักข้าวใหม่ปลามันเธอรู้ใจฉันฉันเข้าใจเธอฮ่าฮ่าพูดตามตรงนะถึงแม้ว่าทั้งสองจะผ่านด่านเคราะห์พร้อมกันและมีพลังเท่ากันแต่ข้าคิดว่าอาจารย์หมาชนะเหล่าหวังหัวเราะฮ่า ฮ่าฮ่าหมายความว่ายังไงเหลยมีมองไปที่เหล่าหวังแล้วถามม้าเพนกวินอ่อนกว่าอาจารย์มาอาจารย์มาแก่กว่าเขาเจ็ด ปีพอดีกับอาถรรพ์เจ็ดปีเลยเจ้าว่าพรสวรรค์ของอาจารย์หมาจะเทียบกับม้าเพนกวินได้เหรอข้าอายุมากที่สุดข้ารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าได้กว่าพวกเจ้าเหล่าหวังวิเคราะห์ความคิดเห็นของตัวเองเหล่าหวังอายุมากที่สุดจริง ฮ่าฮ่าเขาแก่กว่าอาปามาถึงสิบ ปีเหลยหมี่และม้าเพนกวินต่อหน้าเขาก็เหมือนกับน้องชายตัวเล็ก ฮ่าฮ่าดังนั้นในด้านพรสวรรค์การบำเพ็ญเพียรเหล่าหวังจึงได้กว่าพวกเขาและยังเป็นคนที่มีระดับพลังต่ำที่สุดในกลุ่มดังนั้นเมื่อเหล่าหวังวิเคราะห์จากสถานการณ์ของตนเองเขาจึงคิดว่าอาปามาชนะมาเพนกวินเพราะในสถานการณ์ที่ไม่เท่าเทียมกันพลังของทั้งสองยังคงทัดเทียมกันอาปามาความพยายามที่ทุ่มเทไปนั้นสูงกว่าม้าเพนกวินอย่างเห็นได้ชัดอืมพอเจ้าวิเคราะห์แบบนี้ก็รู้สึกว่ามีเหตุผลขึ้นมาทันทีเหลยหมี่พยักหน้าหลังจากได้ฟังช่องว่างระหว่างอายุเป็นปัจจัยที่สำคัญมากจริง ฮ่าฮ่าอาจารย์หมาก็เป็นแบบนี้มาตลอดไม่ใช่เหรอชอบแข่งขันชอบเอาชนะชอบที่จะเป็นที่หนึ่งเสมอเจียงฉวนสุยยิ้มแล้วพูดก็มีแต่เจียงฉวนสุยนั่นแหละที่มีความสุขที่สุดไม่คิดมากใช้ชีวิตแบบไม่เหนื่อยไม่ว่าจะเมื่อไหร่เขาก็จะมองหาความสุขให้ตัวเองเสมอสมแล้วที่เป็นอาจารย์หมาเลยมีพยักหน้าเห็นด้วยเหล่าหวังเมื่อวานซืนข้าเจอเรื่องหนึ่งก็ว่าจะถามเจ้าอยู่แล้วพอเห็นลูกชายเจ้าข้าก็นึกขึ้นได้อีกเจียงฉวนสุยมองไปที่กัวหมินและเสี่ยวหวังที่กำลังคุยโวอยู่ไม่ไกลแล้วพูดเรื่องอะไรเหล่าหวังขมวดคิ้วเจ้าเด็กนั่นอยู่ในแดนเซียนยังจะสร้างเรื่องได้อีกหรือเมื่อวานซืนข้าเห็นลูกชายเจ้าไปจีบกับนางฟ้าแถมยังเข้าไปในห้องของคนอื่นด้วยเจียงฉวนสุยพูดด้วยสายตาอิจฉาเหล่าหวังได้ฟังก็คิดในใจว่าข้ายังชั่วแค่ไม่สร้างเรื่องก็พอแล้วเจ้าเด็กนั่นนิสัยเป็นยังไงพวกเจ้าไม่รู้กันหรือไงตอนอยู่บนโลกเดือนหนึ่งเปลี่ยนแฟนสองคนตอนนี้มาถึงแดนเซียนแล้วถ้าเขาไม่เล่นกับนางฟ้าสิแปลกอย่าพูดเลยพวกเจ้าเองก็คงอยากจะลองบ้างละสิเหล่าหวังได้ฟังก็ไม่ใส่ใจก็แค่ได้กับนางฟ้าไม่กี่คนตราบใดที่ไม่สร้างเรื่องก็ใช้ได้เหล่าหวังเจ้าเข้าใจผิดแล้วข้าหมายถึงจะไปขอคำชี้แนะจากลูกชายเจ้าพวกเราจะได้เล่นสนุกบ้างเจียงฉวนสุยพูดจบก็ทำสีหน้าแบบว่าเจ้ารู้นะยังจำได้ไหมว่าตอนแรกพวกเจ้าทำเป็นเก๊กต่อหน้าข้ายังไงตอนนี้เห็นลูกชายข้าทำสำเร็จพวกเจ้าก็อยากได้บ้างแล้วสินะจะถามก็ไปถามกันเองข้าจะไปถามได้ยังไงเหล่าหวังเยาะเย้ยสองสามคำแล้วก็ปฏิเสธไปเจ้าจะให้กูไปถามลูกชายว่าจีบสาวยังไงเนี่ยนะเรื่องแบบนี้จะถามออกไปได้ยังไง ยังไงเหล่าหวังก็ถามไม่ลงยอมไม่มีเรื่องแบบนั้นซะยังดีกว่าเหล่าหวังถามไม่สะดวกแน่เจ้าไปเองเถอะบางทีลูกชายเจ้าก็อาจจะมีส่วนร่วมด้วยทำไมเจ้าไม่ลองถามลูกชายเจ้าดูล่ะพวกเขาสามคนสนิทกันขนาดนั้นต้องมีส่วนร่วมทุกคนแน่นอนเหลยมีนึกถึงเจียงเทียนขึ้นมาทันทีกัวหมินกับเสี่ยหวังได้กินของสดใหม่แล้วลูกชายเจ้าจะไม่ได้ซดน้ำแกงบ้างเลยเหรอใช่สิข้าคิดไม่ถึงเลยลูกชายเจ้าต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนแค่เจ้าไม่เห็นเท่านั้นเองก็เห็นแต่ลูกชายข้าเหล่าหวังตบหัวตัวเองแล้วรีบเห็นด้วยกับคำพูดของเหลยมีเจียงฉวนสุยลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็อย่างที่เหล่าหวังพูดให้ตายสิจะไปเริ่มพูดกับลูกชายตัวเองได้ยังไงพอถึงตาเจ้าก็รู้จักปฏิเสธแล้วสินะสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบก็อย่าทำกับคนอื่นหลักการง่ายๆแค่นี้เจ้าไม่เข้าใจหรือไงเมื่อกี้ตอนที่ให้ข้าไปถามเจ้าดูมั่นใจมากไม่ใช่เหรอตอนนี้พอถึงตาตัวเองต้องไปขอคำชี้แนะจากลูกชายเจ้าก็หงอเลยสิเหล่าหวังมองท่าทางปอดแหกของเจียงฉวนสุยแล้วก็สวดไปชุดใหญ่ใครกันที่บอกว่าหงอกูจะเรียกมันมาเดี๋ยวนี้เลยถามต่อหน้าพวกเจ้าเลยเจียงฉวนสุยถูกเหล่าหวังยั่วจนของขึ้นรีบรับปากทันทีงั้นก็รีบเลยสิเหลยมีคอยยุแยงอยู่ข้าง ฮ่าฮ่าเจียงฉวนสุยพูดโอ้อวดไปแล้วตอนนี้ก็ปฏิเสธได้ยากจึงต้องใจกล้าตะโกนเรียกเจียงเทียนเจียงเทียนกำลังอยู่กับกัวหมินเสี่ยวหวังและชินโตคุยโวกันอยู่พอดีกำลังถกกันเรื่องท่าแปลกๆต่างๆนานากับเหล่านางฟ้ากำลังคุยกันอย่างออกรสพอเห็นพ่อตัวเองเรียกเขาจึงบอกกับสองคนนั้นว่าพ่อข้าเรียกข้าไปแป๊บหนึ่งพวกเจ้าโมกันไปก่อนนะเจียงเทียนพูดจบก็รีบวิ่งไปทางเจียงฉวนสุยพ่อท่านอาเหลยท่านอาหวังเจียงเทียนเดินเข้ามาทักทาย อืมทุกคนพยักหน้าจากนั้นเหล่าหวังกับเหลยมีก็มองไปที่เจียงฉวนสุยอาแฮมเจียงฉวนสุยกระแอมหนึ่งครั้งเพื่อกลบเกลื่อนความอึดอัดของตัวเองจากนั้นก็รวบรวมความกล้าถามว่าช่วงนี้เจ้ากับเสี่ยวหวังแล้วก็เสี่ยวฉินมีเรื่องอะไรปิดบังข้าอยู่หรือเปล่าเจียงเทียนได้ฟังก็ชะงักไปคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าไม่มีนี่ครับพวกเราบำเพ็ญเพียรกันทุกวันเจียงฉวนสุยได้ฟังก็หน้าดำคล้ำตวาดว่าข้าถามเรื่องตอนกลางคืนคราวนี้เจียงเทียนเข้าใจแล้วสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยพวกเขาเก็บความลับกันอย่างดีแล้วนี่ใครกันแน่ที่ทำข่าวรั่วไหลแล้วดูท่าทางของพ่อแล้วคงจะรู้เรื่องนี้แล้วเจียงเทียนอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ครึ่งค่อนวันไม่ยอมพูดอะไรเจ้าเด็กนี่ไม่เบาเลยนะกล้าปิดบังพ่อของเจ้าเลยหรือเจียงฉวนสุยโกรธพ่อครับพวกเราก็แค่หาแฟนเท่านั้นเองพวกเรายังไม่ได้แต่งงานยังเป็นโสดอยู่หานางฟ้ามาเออพลั้งปากไปหานางฟ้ามาคบเป็นเพื่อนมันไม่ปกติเหรอครับเจียงเทียนเห็นว่าไม่จำเป็นต้องปิดบังต่อไปก็รีบแก้ตัวทันทีคำพูดนี้ก็ไม่ผิดจริง หาหะทุกคนหนึ่งคือยังไม่แต่งงานสองคือไม่มีแฟนหานางฟ้ามาเล่นสนุกด้วยแล้วมันเป็นอะไรไปอีกอย่างนางฟ้าพวกนี้ก็เป็นแค่สาวใช้พวกนางเองก็ยินดีต่างฝ่ายต่างได้ในสิ่งที่ต้องการเขามองดูทั้งสามคนที่ไม่พูดอะไรแล้วถามอย่างไม่แน่ใจว่าพวกท่านคงไม่ได้สนใจด้วยใช่ไหมครับแบบนี้จะได้อย่างไรเจียงเทียนเกือบจะด่าออกมาเสียงดังเขาเพิ่งจะนึกขึ้นได้สายตาของพวกเขาเมื่อกี้ดูอิจฉาเล็กน้อยพูดให้ถูกก็คือแววตาละโมบก็อยากได้ร่างกายของนางฟ้าเหมือนกับพวกเขาแต่พวกท่านอายุขนาดนี้แล้วแถมยังมีครอบครัวแล้วด้วยนี่มันนอกใจไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้นข้ากับพ่อเจ้าก็แค่เป็นห่วงพวกเจ้ากลัวว่าพวกเจ้าจะทำอะไรไม่ดี เหล่าหวังรีบโบกมือปฏิเสธคำพูดแบบนี้พูดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะแอบเล่นสนุกก็พอแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เจียงฉวนสุยถูกลูกชายถามจนไม่กล้าตอบมันเสียหน้าอยู่บ้างเหมือนกัน ใช่ท่านอาหวังพูดถูกเพียงแต่พวกเราคิดว่าด้วยพลังของพวกเจ้านางฟ้ามาชอบพวกเจ้าได้อย่างไรเรื่องนี้ทำให้พวกเราสงสัยมากและในขณะเดียวกันก็เป็นห่วงว่าพวกเจ้าจะถูกหลอกหรือเปล่าพอเหลยมีพูดจบดวงตาของเจียงฉวนสุยกับเหล่าหวังก็เป็นประกายขึ้นมาเจ้านี่หัวไวเป็นบ้าคำพูดของเหลยหมี่นี่มันสุดยอดจริง หาหะทั้งล้างข้อสงสัยที่ว่าพวกเขาอยากได้ร่างกายของนางฟ้าแถมยังถามเจียงเทียนได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขาใช้วิธีอะไรตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าโง่เจียงเทียนจะติดกับหรือไม่จะฟังความในที่ซ่อนอยู่ออกหรือเปล่าเจียงเทียนก็ไม่ได้คิดอะไรมากยิ้มแล้วพูดว่าท่านอาเหลยท่านพูดแบบนี้ข้าก็สบายใจแล้วแต่ในเมื่อพวกท่านถามข้าก็จะเล่าให้ฟังทั้งสามคนได้ฟังก็ตาเป็นประกายต่างก็เกิดความสนใจขึ้นมาเป็นคนโง่จริงๆด้วย อืมเจ้าเล่ามาพวกเราจะลองฟังดูจะได้ช่วยพวกเจ้าดูให้เดี๋ยวจะโดนหลอกแล้วยังต้องไปช่วยเขานับเงินอีกเลยมีทำท่าตั้งใจฟังอย่างเต็มที่เจียงเทียนไม่ใส่ใจเข้าเข้าออกออกกันขนาดนี้แล้วจะหลอกอะไรได้อีกแต่เจียงเทียนกำลังมั่นใจพูดอย่างอวดดีว่าพวกท่านก็รู้นางฟ้าพวกนี้เป็นสาวใช้ของเกาะเซียนเต้ในสายตาเราพวกนางคือนางฟ้าผู้สูงส่งแต่จริงๆแล้วก็เหมือนกับสาวใช้ในสมัยโบราณไม่มีสถานะอะไรเลยถ้าพวกท่านยกสถานะของตัวเองให้สูงขึ้นพวกนางก็จะเข้าหาง่ายมากเพราะว่าคนเรามักจะชื่นชมคนที่มีสถานะและตำแหน่งสาวสวยที่ไหนจะรักคนกระจอกก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับเจียงเทียนพูดจบก็ยังถามทั้งสามคนกลับทั้งสามคนฟังแล้วก็เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจเหล่าหวังถามอย่างไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้เจ้าบอกว่ายกสถานะแล้วพวกเจ้ายกสถานะกันยังไงแค่คุยโวอย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์นี่จะให้พวกนางโดนพวกเจ้าหลอกได้ยังไงเลยมีกับเจียงฉวนสุยได้ฟังก็พยักหน้าเหล่าหวังถามสิ่งที่ทั้งสองคนคิดอยู่พอดีใครๆก็คุยโวเป็นแต่ต้องทำให้คนอื่นเชื่อด้วยสิเฮ้เฮ้เจียงเทียนหัวเราะแหะ หาหะแล้วพูดอย่างภูมิใจว่านี่ต้องยกความดีความชอบให้ข้าเลยทั้งสามคนมองไปที่เจียงเทียนโดยเฉพาะเจียงฉวนสุยเจียงเทียนเป็นคนยังไงเป็นพ่อจะไม่รู้ได้ยังไงที่แท้แล้วเจียงเทียนคือตัวการสำคัญของเรื่องนี้นี่เองเจียงเทียนรู้สึกได้ใจเล็กน้อยมองดูสีหน้าประหลาดใจของทั้งสาม คนเขาค่อยๆพูดว่าเพราะว่าข้าสนิทกับอิงหลุนปีเตอร์อิงหลุนปีเตอร์เป็นศิษย์ของศิษย์นายน้อยหลินอีกทีพวกเราก็เลยอ้างสถานะของเขามาสร้างบารมีสถานะของนายน้อยหลินไม่ต้องพูดถึงแม้แต่นายของพวกนางอย่างเซียนเต้เทียนลู่ก็ยังต้องประจบเอาใจดังนั้นการไปเกี่ยวข้องกับนายน้อยหลินสถานะมันก็พุ่งพรวดพรวดขึ้นไปเลยนางฟ้าก็เสนอตัวเองเข้ามาทั้งสามคนที่นั่งอยู่ได้ฟังก็ลากเสียงยาวมองหน้ากันที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองสรุปแล้วก็เป็นเพราะนายน้อยหลินนี่เองตอนนี้พวกเขาเข้าใจในที่สุดจากที่พวกเจ้าเล่ามาพวกเจ้าก็ไม่ได้ถูกหลอกเจ้าไปได้แล้วเลยมีโบกมือให้เจียงเทียนได้ครับงั้นพวกท่านคุยกันต่อนะครับพวกเราจะโดนหลอกได้ยังไงเจียงเทียนพูดจบก็เดินจากไปอย่างผู้ชนะมองดูเจียงเทียนที่เดินจากไป เหล่าหวังมองไปที่เจียงฉวนสุยและพูดอย่างจริงจังว่าโชคดีนะที่เรียกเจียงเทียนมาไม่อย่างนั้นพวกเราคงถามวิธีของพวกเขาไม่ได้หมายความว่ายังไงเจียงฉวนสุยฟังไม่เข้าใจแต่รู้สึกว่าคำพูดของเหล่าหวังมีนัยยะแฝงยังไม่เข้าใจอีกเหรอเขาหมายความว่าลูกชายเจ้าน่ะโง่หลอกง่ายเลยมีเตือนสติหนึ่งประโยคให้ตายสิเจียงฉวนสุยสบทออกมาจากนั้นก็พูดต่อว่าครั้งนี้ถือว่าเจ้ามีเหตุผลฮ่าฮ่าทั้งสามคนมองหน้ากันแล้วหัวเราะแต่ว่าพวกเราทำไม่ได้นี่เจียงฉวนสุยเพิ่งนึกขึ้นได้พวกเราทำไมจะไม่ได้เหล่าหวังถามเจียงฉวนสุยรีบเริ่มวิเคราะห์และพูดว่าพวกเจ้าลองคิดดูสิพวกนั้นสามารถอ้างอิงหลุนปีเตอร์เพื่อสร้างบารมีได้บอกว่าเป็นพี่น้องกันแต่พวกเราจะพูดแบบนั้นไม่ได้นี่ดูยังไงพวกเราก็ไม่ใช่คนรุ่นเดียวกันเจียงฉวนสุยพูดความกังวลในใจออกมาเจียงเทียนพวกเขาสามารถบอกกับนางฟ้าได้ว่าเป็นพี่น้องกันถ้าพวกเราบอกว่าเป็นพี่น้องกับอิงหลุนปีเตอร์มันจะดูปลอมเกินไปหน่อยไหมบอกว่าเจ้าโง่เจ้าก็ไม่เชื่ออิงหลุนปีเตอร์ยังใช้ได้พวกเราก็หาคนระดับสูงกว่าไม่เป็นหรือไงอย่างเช่นตู้ลาปีเตอร์เลยมีพูดจบก็ส่ายหัวด้วยสีหน้าสุดจะเอือมหลานชายออกโรงยังได้ปู่ออกโรงจะไม่ได้ได้ยังไงใช่สิข้าคิดไม่ถึงเลยเจียงฉวนสุยตบหน้าผากตัวเองเมื่อกี้มัวแต่คิดถึงเรื่องอายุของอิงหลุนปีเตอร์จนลืมไปไม่ได้คิดอะไรให้รอบคอบเลยไม่โทษเจ้าหรอกเหล่าหวังตบบ่าของเจียงฉวนสุยทั้งสามคนกำลังหารือกันอย่างออกรถทั้งสี่คนในโลกใบเล็กต่างผ่านด่านเคราะห์ได้อย่างง่ายดายการผ่านด่านเคราะห์ในโลกใบเล็กหลินเฟิงสามารถควบคุมกฎเกณฑ์ภายในได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นการผ่านด่านเคราะห์จึงไม่มีอันตรายใด ฮ่าฮ่าและยังกลายเป็นเรื่องง่ายดายมากทั้งสี่คนผ่านด่านเคราะห์ได้สำเร็จเข้าใกล้การเป็นเซียนไปอีกก้าวท่านลุงหมาทั้งสองท่านรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างหลินเหยามองดูม้าทั้งสองที่ผ่านด่านเคราะห์สำเร็จช้ากว่าตนหนึ่งก้าวแล้วเอ่ยถามรู้สึกว่าทั่วทั้งร่างเต็มไปด้วยพลังเหมือนกับกลายเป็นคนใหม่ถ้าเหล่าหวังอยู่ต่อหน้าข้าข้ารู้สึกว่าใช้นิ้วเดียวก็จิ้มเขาตายได้เลยอาปามายกเหล่าหวังขึ้นมาเปรียบเทียบเหยาเอ๋อพวกเจ้ารู้สึกเป็นอย่างไรบ้างม้าเพนกวินมองไปที่หลินเหยาและฉินเหวินแล้วถามเหมือนกับที่ท่านลุงมาพูดเลยค่ะทั่วทั้งร่างเต็มไปด้วยพลังความรู้สึกแบบนี้มันยอดเยี่ยมมากจริง หาหะหลินเหยาอธิบายฮ่าฮ่าความพยายามไม่สูญเปล่าอาปามาหัวเราะฮ่า ฮ่าฮ่าทุกคนพูดคุยกันอยู่ครู่หนึ่งแบ่งปันความสุขกันในไม่ช้าหลินเฟิงก็นำพวกเขาออกจากโลกใบเล็กเหยาเอ๋ยยินดีด้วยยินดีด้วยหลังจากผ่านด่านเคราะห์ก็เท่ากับก้าวเท้าข้างหนึ่งเข้าสู่การเป็นเซียนแล้วมองดูหลินเหยาออกมาเซียนเต้เทียนลู่เป็นคนแรกที่เข้ามาแสดงความยินดีที่พวกเราสามารถผ่านด่านเคราะห์ได้เร็วขนาดนี้ท่านมีส่วนช่วยอย่างมากหลินเหยาโค้งคำนับให้เซียนเต้เทียนลู่พร้อมกล่าวขอบคุณไม่ว่าจะอย่างไรเซียนเต้เทียนลู่ก็ได้สอนอะไรพวกเขาหลายอย่างจริง หาหะไม่ต้องเกรงใจเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วเซียนเต้เทียนลู่โบกมือไม่เลวเลยพวกเจ้าสี่คนพักผ่อนได้หนึ่งเดือนทำความคุ้นเคยกับระดับพลังใหม่แล้วค่อยบำเพ็ญเพียรต่อส่วนคนอื่นๆก็พยายามเข้าหวังว่าครั้งหน้าที่ข้ากลับมาจากแดนเทพพวกเจ้าทุกคนจะรอข้าเพื่อผ่านด่านเคราะห์หลินเฟิงมองดูทั้งสี่คนที่เพิ่งผ่านด่านเคราะห์เสร็จแล้วสั่งให้พักผ่อนบ้างทำงานบ้างส่วนคนอื่น หาหะหลินเฟิงได้กำชับกับเซียนเต้เทียนลู่และเซียนเต้ชานเย่แล้วอย่างชัดเจนทันทีที่ใกล้จะถึงด่านเคราะห์ให้กดพลังบำเพ็ญของพวกเขาทั้งหมดไว้รอให้ตนกลับมาก่อนค่อยให้ผ่านด่านเคราะห์ในที่สุดก็จะได้พักผ่อนหนึ่งเดือนแล้วหลินเหยากับฉินเหวินมองหน้ากันและยิ้มออกมาครั้งนี้ที่มาแดนเซียนก็บำเพ็ญเพียรมาตลอดพวกเราก็ต้องพยายามด้วยพยายามไปให้ถึงจุดที่จะผ่านด่านเคราะห์ให้เร็วที่สุดแล้วก็กดพลังบำเพ็ญไว้รอผ่านด่านเคราะห์กัวหมินเสี่ยวหวังและคนอื่นๆแสดงความตั้งใจเพราะอย่างไรหลินเหยาและคนอื่นๆก็ผ่านด่านเคราะห์ไปแล้วครั้งหน้าหลินเฟิงกลับมาถ้าพวกเขายังไม่ผ่านด่านเคราะห์ก็คงจะน่าอายอยู่บ้าง ดีทุกคนสู้ๆไปด้วยกันครั้งหน้ากลับมาหวังว่าพวกเจ้าทุกคนจะผ่านด่านเคราะห์พร้อมกันหลินเฟิงพยักหน้าแล้วตะโกนบอกทุกคน ดีทุกคนขานรับจากนั้นหลินเฟิงก็กล่าวอำลาทุกคนและจากเกาะเซียนเต้ไปกลับมายังแดนเทพอีกครั้งแดนเทพเมืองไทจีสำนักไทจีจางซานฟงมองดูเจ้าแห่งปวงประชาที่อยู่ตรงหน้าในใจเต็มไปด้วยความนับถือต่อหลินเฟิงและยังมีความภาคภูมิใจผุดขึ้นมาเขาและหลินเฟิงต่างก็มาจากโลกเมื่อเห็นคนของตัวเองสุดยอดขนาดนี้จางซานฟงก็ย่อมรู้สึกยอดเยี่ยมไปด้วยมันก็เหมือนกับเวลาไปอยู่ต่างถิ่นถ้าคนบ้านเดียวกับคุณอยู่ดีๆก็สร้างตัวได้ในต่างจังหวัดแถมยังเป็นคนที่รวยที่สุดในจังหวัดนั้นคุณก็จะรู้สึกภาคภูมิใจไปด้วยเจ้าแห่งปวงประชาเคยเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่เพียงใดในแดนเทพแห่งนี้แทบจะเดินไปไหนมาไหนก็ได้ตามใจชอบแม้แต่จางซานฟงยังต้องให้เกียรติท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าของทุกคนยังคงเป็นพระเจ้าของพระเจ้ายอดฝีมือขั้นมหาบรรลุไม่ว่าในอดีตจะเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลเพียงใดเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนตอนนี้ก็ได้กลายเป็นข้ารับใช้ของหลินเฟิงแล้วนี่คือสิ่งที่ทำให้จางซานฟงนับถือหลินเฟิงยอดฝีมือระดับเทพจักรพรรดิแข็งแกร่งจริง ฮ่าฮ่าในอดีตไม่เคยได้เห็นตอนนี้จางซานฟงเข้าใจในที่สุดไม่ต้องกังวลกับมันข้าทำเองข้าทำเองเจ้าแห่งปวงประชามองดูจางซานฟงที่กำลังจะรินชาให้ตนก็รีบยื่นมือห้ามวันนี้ไม่เหมือนวันวานตอนนี้ตนเป็นข้ารับใช้ของหลินเฟิงส่วนจางซานฟงเป็นสหายของหลินเฟิงสถานะมันต่างกันเกินไปท่านหลอดแห่งทุกชาติคุณเป็นพระเจ้าทรงพลังที่มอบให้ความสัมพันธ์ของท่านกับนายท่านก็เป็นเรื่องของพวกท่านแต่ตอนนี้ท่านมาที่นี่ท่านก็คือแขกข้ารินชาให้ท่านเป็นสิ่งที่สมควรอย่าได้เกรงใจอีกเลยจางซานฟงตั้งแต่สมัยอยู่บนโลกก็ยึดหลักปฏิบัติตนด้วยความเมตตายิ่งไปกว่านั้นตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับคนที่แข็งแกร่งกว่าตนผู้แข็งแกร่งย่อมคู่ควรแก่การเคารพไม่ว่าอีกฝ่ายจะมีสถานะอะไรเจ้าแห่งปวงประชาได้ฟังก็รู้สึกดีใจอย่างมากขณะเดียวกันก็แอบมองจางซานฟงด้วยความชื่นชมเขาจึงไม่ปฏิเสธอีกยกมือขึ้นแล้วกล่าวอย่างเกรงใจว่าขอบคุณท่านจางเจินเหรินเจ้าแห่งปวงประชาเริ่มเรียกจางซานฟงว่าท่านจางเจินเหรินนี่ก็เป็นการให้เกียรติเขาเช่นกันมู่วินเฉิงตอนแรกก็แย่งงานชงชาแต่ก็ถูกจางซานฟงปฏิเสธอย่างสุภาพยังไม่พูดถึงความสัมพันธ์ของมู่วินเฉิงกับหลินเฟิงแค่ทุกคนมาที่นี่ก็ถือว่าเป็นแขกเล่าเถียนโกที่นั่งอยู่ข้าง ฮ่าฮ่าไม่ได้พูดอะไรสักคำพวกเขามาถึงที่นี่ก่อนจึงคุ้นเคยกับความเกรงใจของจางซานฟงแล้วมู่วินเฉิงก็เป็นคนของเมืองไทจีเช่นกันแต่นางไม่ได้กลับไปที่จวนของตนเองแต่งให้ไก่ก็ต้องตามไก่แต่งให้หมาก็ต้องตามหมาหลินเฟิงให้นางมารอที่นี่ก็ต้องทำตามคำสั่งของหลินเฟิงทุกท่านข้าขอใช้ชาแทนสุรายินดีต้อนรับทุกท่านมาเยือนสำนักไทจีจางซานฟงยกถ้วยชาขึ้นมองดูทั้งสี่คนแล้วกล่าวคานวะขอบคุณท่านที่ให้การต้อนรับเล่าเถียนโกเอ่ยขอบคุณอีกสามคนก็เอ่ยขอบคุณจางซานฟงที่ให้การต้อนรับเช่นกันทุกคนต่างเห็นหากบอกว่าในใจไม่รู้สึกดีก็คงเป็นเรื่องโกหกในบรรดาพวกเขาทั้งหมดก็มีเพียงมู่วินเฉิงที่มีสถานะสูงสุดอย่างน้อยก็จากที่เห็นในตอนนี้นางมีโอกาสสูงที่จะได้เป็นฮูหยินส่วนอีกสามคนล้วนเป็นข้ารับใช้แต่ยังได้รับการต้อนรับจากจางซานฟงถึงเพียงนี้ในใจก็ย่อมดีใจเป็นธรรมดาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในสถานการณ์ใดในใจของทุกคนต่างก็มีความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีล้วนอยากได้รับการยอมรับจากผู้อื่นแม้ทั้งสามคนจะเป็นข้ารับใช้แต่ก็ไม่มีข้อยกเว้นได้ยินมานานแล้วว่าท่านจางเจินเหรินเป็นเทพเซียนที่หาได้ยากในแดนเทพการวางตัวและปฏิบัติต่อผู้อื่นก็รอบคอบในทุกด้านวันนี้ได้เห็นกับตาชวนให้อินเป็นเช่นนั้นจริง ฮ่าฮ่าข้านับถือยิ่งนักเจ้าแห่งปวงประชาพูดด้วยสีหน้าเลื่อมใสก่อนหน้านี้เขาก็เคยได้ยินข่าวลือของจางซานฟงเขาเป็นพระเจ้าที่ดีที่สุดที่จะเข้าร่วมด้วยชื่อเสียงของเขาก็ดังกระฉ่อนในแดนเทพตอนที่เจ้าแห่งปวงประชาได้ยินเรื่องนี้เขาไม่เชื่อเลยแม้แต่น้อยคิดว่านี่เป็นเรื่องที่จางซานฟงตั้งใจปล่อยข่าวลือออกมาเขาคิดว่าจางซานฟงกำลังสร้างภาพพอได้มาเห็นกับตาในวันนี้เจ้าแห่งปวงประชาจึงรู้สึกว่าตนคิดผิดวิสัยทัศน์ในตอนนั้นและจิตใจของตนช่างคับแคบเสียนี่กระไรเป็นพวกที่ทนเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตัวเองไม่ได้โดยแท้ชมเกินไปแล้วจางซานฟงยิ้มแล้วโบกมือทุกคนคุยกันอยู่ครู่หนึ่งเสียงของหลินเฟิงก็ดังมาจากนอกร้านท่านจางเจินเหรินครั้งนี้รบกวนท่านแล้วทั้งห้าคนที่กำลังดื่มชาอยู่พอได้ยินเสียงของหลินเฟิงก็ต่างกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันทีโดยเฉพาะมู่วินเฉิงที่แสดงออกชัดเจนที่สุดและยังมีความสุขปรากฏบนใบหน้าเสี่ยวหยงฟังเจ้าแห่งปวงประชาบอกว่าเจ้ามีเรื่องด่วนต้องไปแค่สองวันก็กลับมาแล้วหลินเฟิงยังไม่ทันเดินเข้าร้านจางซานฟงก็เอ่ยถามก่อนขอบคุณท่านจางเจินเหรินที่เป็นห่วงเรื่องราวจัดการเรียบร้อยแล้วร่างของหลินเฟิงปรากฏขึ้นในโถงใหญ่คารวะนายท่านคารวะท่านสามีทุกคนรีบลุกขึ้นยืนโค้งคำนับมู่วินเฉิงไม่รู้ว่าจะเรียกหลินเฟิงว่าอะไรแต่นางกับหลินเฟิงก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วแม้ตอนนี้จะยังไม่มีสถานะแต่ในใจนางก็ถือว่าหลินเฟิงเป็นสามีของตนไปนานแล้วเกิดเป็นคนของหลินเฟิงตายเป็นผีของหลินเฟิงรักเดียวใจเดียวหลังจากตัดสินใจในใจหลายครั้งในที่สุดมู่วินเฉิงก็เอ่ยคำว่าท่านสามีออกมาไม่ต้องมาพิธีหลินเฟิงโบกมือแล้วเดินไปนั่งที่โต๊ะน้ำชามู่วินเฉิงเห็นดังนั้นก็รีบหยิบถ้วยชาใบใหม่ออกมา รินให้หลินเฟิงจนเต็มแล้วนั่งลงข้างๆเขาไม่ไปไหนข้าจะถามเรื่องคนคนหนึ่งกับพวกท่านหลังจากหลินเฟิงดื่มไปหนึ่งจอกก็มองไปที่จางซานฟงและเจ้าแห่งปวงประชาแล้วถามว่ามาเลยจางซานฟงส่งสัญญาณให้หลินเฟิงถามเจ้าแห่งปวงประชาก็พยักหน้าตามพวกท่านเคยได้ยินชื่อเทพธิดาอามาตราสุหรือไม่คนผู้นี้เป็นผู้หญิงหลินเฟิงเอ่ยถามพอได้ยินว่าหลินเฟิงถามถึงผู้หญิงเจ้าแห่งปวงประชากับเล่าเถียนโกก็ทำสีหน้าเหลือเชื่อส่วนจางซานฟงหลังจากได้ฟังก็ตกอยู่ในภวังค์ความคิดเพราะเขาก็รู้จักเทพธิดาอามาตราสุเช่นกันเป็นคนโลกเหมือนกันงั้นหรือเจ้าถามถึงเทพธิดาอามาตราสุแห่งแคว้นวูใช่หรือไม่จางซานฟงมองไปที่หลินเฟิงแล้วถามอื้มคือนางนั่นแหละข้ากับน้องชายของนางเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันนางช่วยน้องชายไปจากเงื้อมือข้าครั้งแล้วครั้งเล่าดังนั้นพอมาถึงแดนเทพข้าจึงต้องตามหาพวกเขาก่อนดูว่าพวกเขาอยู่ในแดนเทพด้วยหรือไม่หลินเฟิงพยักหน้าเป็นนางจริงๆด้วยแต่ครั้งนี้เกรงว่าคงต้องทำให้เจ้าผิดหวังแล้วนางหายตัวไปเมื่อสิบล้านปีก่อนจนบัดนี้ก็ไม่มีข่าวคราวของนางเลยแล้วนางช่วยน้องชายไปจากเงื้อมือเจ้าได้อย่างไรจางซานฟงเล่าข่าวของเทพธิดาอามาตราสุจากนั้นก็ถามหลินเฟิงว่าเทพธิดาอามาตราสุทำอย่างไรถึงสามารถช่วยคนไปจากเงื้อมือของหลินเฟิงได้เพราะอย่างไรหลินเฟิงก็เป็นถึงเทพจักรพรรดิแล้วยังจะช่วยคนไปจากเงื้อมือเขาได้อีกเจ้าแห่งปวงประชาและคนอื่นๆฟังแล้วก็งุนงงไปตามกันสามารถช่วยคนไปจากเงื้อมือของหลินเฟิงได้อย่างน้อยก็ต้องเป็นยอดฝีมือระดับเทพจักรพรรดิสิตอนนั้นที่แดนเซียนนางใช้ร่างแยกช่วยไปตอนนั้นข้ายังเป็นแค่เซียนตี้หลินเฟิงอธิบายพอได้ยินหลินเฟิงพูดเช่นนี้ทุกคนก็ถึงบางอ้อเจ้าพูดแบบนี้ก็ค่อยสมเหตุสมผลหน่อยแต่นางหายตัวไปนานเกินไปตอนนี้อยู่ที่ไหนข้าก็ไม่รู้นางมาถึงแดนเทพก่อนข้ายี่สิบล้านปีเมื่อฉันมาเขาเป็นพระเจ้าทรงทรงพลังอยู่แล้วจางซานฟงหวนนึกถึงอดีตหลินเฟิงฟังแล้วพยักหน้าเบา หาหะไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะมีพรสวรรค์ดีขนาดนี้คนที่มาจากโลกนี้ล้วนแต่ได้ดีกันทุกคนเลยหรือไงนอกจากเจ้าแล้วคนที่มาจากโลกยังมีใครอีกบ้างหลินเฟิงถามอย่างสงสัยอื้มข้ารู้จักอยู่ไม่กี่คนคนอื่นๆไม่ตายที่แดนเซียนก็ตายที่แดนเทพไปแล้วจางซานฟงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงตอบคำถามของหลินเฟิง